เออปัญหาพม่านี่ปวดหัวนะ ปัญหาพม่าคือตอนเนี้ยผมอยากให้พม่ามันไปตกลงกันก่อน ผมเห็น ติ๊กต็อกเกอร์ของคนพม่าของคนกะเหรี่ยงของคนไทยใหญ่คนมอญเนี่ยออกมาปัด ออกมาบอกปัดกันชุลมุนเลย เออคนกะเหรี่ยงก็บอกไม่ใช่พม่า กะเหรี่ยงในฝั่งประเทศพม่าฉันไม่ใช่คนพม่าคนไทยใหญ่ฝั่งรัฐฉานก็บอกว่าฉันเป็นไทยใหญ่ฉันไม่ใช่พม่า แล้วตกลงพม่าคืออะไรวะ เออตกลงพม่าคืออะไร มาบอกปัดหมดเลยอ่ะไม่มีใครรับผิดรับชอบเลยอ่ะ พอเกิดเรื่องเกิดกระแสขึ้นมากระแสต่อต้านขึ้นมาปุ๊บแม่งพากันออกมาออกมา ติ๊กต็อก อ่ะอัดคลิปออกมาโอ้โหโทษคนนั้นโทษคนนี้ แต่คนไทยเขาไม่รู้หรอก เออคนไทยเขาไม่สนใจหรอกพม่าก็คือพม่าครับ จริงไหม เพราะคุณไม่ใช่คนไทยไงคุณไม่มีบัตรประชาชนไทยแล้วคุณก็มาฝั่งจากฝั่งพม่าข้ามมา จะมาถูกต้องหรือจะมาแบบผิดกฎหมายก็อีกเรื่องนึง เวลาเกิดปัญหาขึ้นปุ๊บพวกคุณไม่รับผิดชอบอ่ะ เออโบยไปอย่างนั้นโบยไปอย่างนี้ แล้วปัญหาก็เกิดที่ประเทศไทย ถูกไหมครับ ไปคุยกันมันจบก่อนไหมอ่ะว่าใครคือพม่า เออ เออใครคือพม่าผมอยากรู้ เดี๋ยวก็มีคนกะเหรี่ยงออกมาบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรา กะเหรี่ยงก็โดนนะผมจะบอกให้นะเออ กะเหรี่ยงก็มี กะเหรี่ยงก็มาก่อเรื่องเยอะมาเรี่ยไร มาถือกล่องเรี่ยไรตรงนู้นตรงนี้เห็นในคลิป เห็นในคลิปครับเออกะเหรี่ยงมาประพฤติตนไม่เหมาะสม มาประพฤติตนเข้าข่ายเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอันธพาล คนไทยเห็นแล้วไม่สบายใจ อะสวนหลวงรอเก้าทุกวันนี้ต้องเอาตำรวจไปเฝ้านะมึง เป็นไงก็เพราะกะเหรี่ยงไม่ใช่เหรอ เออกะเหรี่ยง อาร์ ยู เค ใช่ไหม เออเคยออกมาแถลงการไหม ไอตัวหัวโจกอ่ะไอตัวแกนนำเคยออกมาตั้งโต๊ะแถลงไหม คนไทยไม่สบายใจนะมึง เออแล้วไอหัวโล้นก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยคนไทยบางกลุ่มเริ่มเอ่ออคติกับคนพม่า อคติละครับ ยอมรับละครับผมนี่แหละคนหนึ่งมีอคติแล้วตอนเนี้ย จากพฤติการของพวกคุณไงการกระทำของพวกคุณไง ผมก็มีอคติได้ครับถ้าพวกคุณทำดีผมก็บอกว่าดี แต่สิ่งนี้ที่ผมเห็นเนี่ยมันไม่โอเคมันไม่ดี มันไม่ดีต่อใจคนไทยครับ แล้วอย่ามาโวยวาย อย่ามาออดอ้อนว่าคนไทยเกลียดเกลียดจริง ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็มาเกลียดเกลียดเพราะคุณกระทำตัวน่ารังเกียจ แต่พม่าดีๆเข้าเมืองถูกต้องตามกฎหมายเราไม่ยุ่ง ทำไมเราถึงเกลียดครับ หนึ่งเข้ามาแย่งอาชีพคนไทยข้อนี้ถูกต้องหรือไม่ ข้อหนึ่งเลยอ้าวข้อหนึ่งเลยแย่งอาชีพคนไทยไหม อ่าแย่งแน่ครับมาประกอบอาชีพค้าขายนู่นนี่นั่น เปิดแผงลอยเปิดการค้าแข่งกับคนไทย เอออ่าหนึ่งอ่ะข้อหนึ่งนะอ่ะจดไว้จดไว้ข้อหนึ่งแย่งงานคนไทยกรรมกรทุกวันนี้นะครับคนไทยที่ประกอบอาชีพกรรมกรเนี่ยตกงานครับไปสมัครงานไหนก็ไม่ได้ครับ เออไปสมัครงานไหนก็ไม่ได้ครับ ทำไมเพราะนายจ้างเขาไม่เอาแล้ว เออเขาไม่เอาคนไทยแล้วแล้วก็มาประดิษฐ์วาทกรรมว่าคนไทยขี้เกียจคนไทยหนักงานหนักไม่เอางานเบาไม่สู้ แล้วก็มาบอกว่าคนไทยเนี่ยเออเออกิจธุระเยอะ อภิสิทธิ์เยอะเออชอบลางานบวชงานแต่งสงกรานต์ปีใหม่เยอะเหลือเกินเออไม่หรอก คนที่ไม่จ้างคนไทย นายจ้างที่ไม่จ้างคนไทยนะส่วนมาก ส่วนมากเนี่ยเขาจะบังคับปกครองคนไทยด้วยกันไม่ได้ เพราะคนไทยมีสิทธิเสรีภาพสูง เขาก็เลยเลือกไปเอาคนต่างด้าวคนต่างด้าวเนี่ย อะไรก็ต้องทำ กลัวโดนนายจ้างไล่ออก กลัวผิดกฎหมายประเทศไทยอะไรก็ต้องทำข้อสอง ข้อสองเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนตอบตรงกันหมด ข้อสองนะ มันมีพฤติกรรมหนึ่งที่มันบาดใจคนไทยครับ มันมีพฤติกรรมหนึ่งที่มันเหยียบย่ำจิตใจคนไทยเลยเรื่องอะไรครับข้อสองนะเรื่องอะไรครับ พฤติกรรมที่มันเหยียบย่ำหัวจิตหัวใจคนไทยอ่ะ เฮ้ยคุณเป็นต่างด้าวคุณเป็นพม่าคุณมาทำอย่างนี้ในประเทศไทยได้เหรอเรื่องอะไรครับ ตอบให้พี่หลวงตอบให้แอดมินชื่นใจหน่อยทุกท่าน ช่วยกันตอบให้มันถูกหน่อยข้อสองเนี่ยอืม ข้อสอง มันมาถือป้ายประท้วงมาตราหนึ่งหนึ่งสองโอ้ยปฏิรูปต่อต้านเพื่อการกินดีอยู่ดียกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองมึงบ้าหรือเปล่าใครสอนมึงมา ฮะใครสอนมึงมาครับไอ้นี่เป็นข้อสองจริงๆอยากจะเอาขึ้นเป็นข้อหนึ่ง เออแต่ข้อหนึ่งบอกแล้วว่าแย่งอาชีพ ข้อสองก็คือมึงมาประท้วงเรื่องนี้แหละครับ ข้อสาม เมื่อเร็วๆเนี่ย มายื่นข้อเสนอเรียกร้องสิทธิประโยชน์สิบประการทั้งสิบประการนั้นขอสิทธิสวัสดิการเหมือนคนไทยทั้งหมด ผมว่าไม่ใช่ครับ ผมว่าไม่เอาครับคุณจะมาขออะไรขนาดนั้นล่ะครับ คุณคือคนเข้าเมืองมาทำงานก็ทำงานสิครับ สิ้นเดือนรับค่าจ้าง กลับบ้านไปไม่ใช่เรื่องต้องมาขอสิทธิ์ผู้สูงวัยคนต่างด้าวต้องได้สวัสดิการจากรัฐ มันใช่เหรอครับ ฮะ มีบัตรชมพูใบเดียวซื้อได้ทุกอย่างทำได้ทุกเรื่องไม่ถูกต้อง เห็นไหมไอ้เรื่องบัตรชมพูเนี่ยผมเห็นสมควรให้ยกเลิกนะครับ ยกเลิกไปเลยบัตรชมพูให้กับคนต่างด้าวอะ ไร้สาระครับพอมันได้บัตรชมพูปุ๊บมันกลาง มันเอาไปซื้อรถครับ เอาไปทำใบขับขี่ครับแล้วมันเกิดอะไรต่อมาครับ ต่อมาเกิดอะไรขึ้นมันเปิดกิจการขนส่งครับ เปิดกิจการรถเช่าขนส่งขนส่งอะไรครับ อพยพพวกต่างด้าวด้วยกันขบวนการการขนคนต่างด้าวเถื่อน ไม่แทบจะไม่เหลือคนไทยเข้าไปทำแล้วนะครับ คนพม่าทำเองหมด ขนแรงงานเถื่อน เออขนแรงงานเถื่อนๆเนี่ย คนพม่าครับ คนพม่าหลอกพม่าด้วยกันครับ แล้วก็มาเป็นปัญหาของคนไทยเนี่ยแหละครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่คนพม่าเขาออกมาเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นพม่าสาขาสอง นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยท่านรู้ไหม อะ เลขาธิการความมั่นคงสภาความมั่นคงแห่งชาติท่านทราบไหมผบตรตำรวจคนใหม่ล่าสุดท่านรู้ไหม ได้รับรายงานไหมว่าคนพม่านี่มันคิดมันมองประเทศไทยแบบนี้ เกียรติยศศักดิ์ศรีของชาติเราไปอยู่ไหนหมด อะเกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศไทยเราไปอยู่ไหนหมด ปล่อยให้ไอ้พวกกะเลกะลาดไอ้พวกบ้านแตกสลายขาดมาดูหมิ่นดูแคลนประเทศผมได้ขนาดนี้ พวกท่านมีหน้าที่ปกป้องนะ พวกท่านทำหน้าที่ดีพอหรือยังครับ แล้วอย่ามาบอกว่าคนไทยอย่างพวกเราเนี่ยเป็นพวกอนุรักษ์เป็นพวกขวาจัดไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้ต่อต้านแบบไร้เหตุผล ผมเอาเหตุเอาผลตลอดครับตอนนี้มันบานปลายแล้วนะครับคนไทยต้องมาแบ่งฝ่ายทะเลาะกันเอง คนไทยต้องมาทะเลาะกันเองผมผมว่าผมไม่สบายใจนะครับไอ้คนเชียร์เชียร์พม่าก็เชียร์ไร้สาระครับเชียร์พม่าด้อยค่าคนไทย มันได้ที่ไหนแล้วครับเชียร์ต่างด้าวแต่มาด้อยค่าคนไทยด้วยกันเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า ผลประโยชน์ร่วมกันจุดหมุดหมายร่วมกันก็คือผลประโยชน์ของประเทศไทยครับ ความเห็นตรงกันคือมีแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายนี่เห็นตรงกันครับ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากแรงงานพวกนี้เราจะแก้ยังไง ส่วนของผมผมเสนอนะครับ ผมเสนอแล้วนะครับ ให้ใช้พรกแรงงานอย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องไปอนุญาตให้แรงงานนำนำลูกนำหลานเข้ามาผู้ติดตามอ่ะเออเอาชัดๆเลยข้อนี้ แรงงานหนึ่งคนเข้าได้หนึ่งคนจบ เอาแค่นี้ ไม่ใช่เอาลูกมาเอาผัวมาด้วยเป็นผู้ติดตาม แล้วก็มาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มาเรียกร้องข้อต่อมา มาเรียกร้องนู่นนี่นั่นขึ้นมาอีกเนี่ยผมไม่เห็นด้วยครับผมไม่เอานะครับ และผมก็มั่นใจว่าคนไทยหลายๆท่านก็ไม่เอา อย่ามาอ้าง อย่ามาอ้างสิทธิมนุษยชนมึงเอาไปอ้างกับพวกมึงเอง ไอ้เรื่องคำว่าสิทธิมนุษยชนมึงเอาไปบอกกะเหรี่ยงเอาไปบอกไทยใหญ่รัฐฉานเอาไปบอกมินอองไลน์ เออเอาไปบอกกลุ่มชาติพันธุ์ของพวกมึง อย่าไม่ต้องเอามาสอนประเทศไทยครับ ประเทศไทยนี่หลักสิทธิมนุษยชนสูงเยอะด้วย เยอะด้วยนะครับ ไม่ต้องเอามา แล้วถ้าเกิดยกอ้างว่าความมั่นคงยกอ้างว่าเป็นเรื่องของเอ่อสงครามเรื่องของสงครามคุณก็ต้องไปคุยกับพม่า ไม่ใช่มาคุยกับที่ไทย ยู เอ็น ถ้ามึงเก่งจริงมึงส่งกองกำลังเข้าไปพม่าเลย เข้าใจไหมครับ ยู เอ็น น่ะ ยู เอ็น เอ็น จี โอ อ่ะถ้ามึงเก่งจริงนะมึงเอากองกำลังสันติภาพบุกเข้าไปในพม่าดิ แล้วไปจัดการปัญหาสงครามภายในพม่าเอา อย่ามาเสือกกับประเทศไทยสัตว์กราบขออภัยครับของขึ้นเริ่มจะหยาบคายแล้ว จริงป่ะ จริงไหมท่านครับ ถ้า ยู เอ็น มึงเก่งจริงอ่ะมึงเอาไปเลยกองกำลังอ่ะมึงเอาบุกเข้าไปที่พม่าเลย เฮ้ยหยุดยิงหยุดยิงกู ยู เอ็น เป็นกรรมการ เออกูจะมาจัดการปัญหาพวกมึงเลิกรบกันเออเอาจริงดิมึงเอาอย่างนั้นสิ ไม่ใช่มากดดันประเทศกู ผมเริ่มเกลียด ยู เอ็น แล้วนะครับเสือกทุกเรื่องเสือกทุกเรื่อง ปัญหามันเกิดอยู่พม่ามึงก็ไปแก้ที่พม่า จริงไหม ปัญหามันเกิดที่ประเทศพม่าเว้ยมันไม่ได้เกิดที่ประเทศของกูประเทศไทย ไอ้ ยู เอ็น มาฟังกูบ้างไหมเนี่ย หืม มึงแก้ปัญหามึงต้องแก้ถูกถูกจุด มึงเป็นมะเร็งที่มึงเป็นมะเร็งที่ปอดแต่มึงเสือกไปรักรักษาที่หน้าแข้งอ่ะแล้วเมื่อไหร่มันจะหาย มีปัญหาในพม่ามึงก็บุกไปพม่านู่น เออ ไปบอกเขาเลิกรบกันไปบอกเขายุติสงครามแล้วคนคนพม่ากระจัดกระจายก็กลับไปแค่นั้นจบ อันนี้มาเสือกอะไรกับประเทศไทยอ่ะต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ เออห้ามปิดศูนย์นะศูนย์อพยพประเทศไทยห้ามปิดนะเปิดไว้เปิดไว้มันก็ไม่อยู่ไงเปิดไว้มันก็หนีจากศูนย์อพยพอ่ะศูนย์อพยพแห่งหนึ่งที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากอ่ะแม่งประท้วงกันจนเผาทิ้งอ่ะ ก็พม่าไง เออพอพูดก็ว่าพม่ามึงก็ไม่ยอมรับอีกมึงก็บอกว่านั่นกะเหรี่ยง แล้วกูจะรู้ไหมคนไทยจะต้องรับรู้กับพวกมึงไหม เออว่านั่นกะเหรี่ยงไม่ใช่พม่าก็ประเทศของมึงคือประเทศเมียนมาประเทศพม่า แล้วใจกูเข้าใจว่ายังไง